สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อไม่มีเรื่องไหนบังเอิญ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่ไม่กดข้ามโฆษณา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ โอเค มาเริ่มจากเช็คพลังงานกันก่อนเลย เฟิร์สจะขอล้างพลังงานด้วยพี่หินโมดาไว้แล้วกันเนาะ สักครู่หนึ่งนะคะ สักห้าวิแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค มา ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตนของทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ขอเช็คพลังงานในช่วงนี้ของทุกคนหน่อยค่ะ ว้าว ใบแรก Three of Swords ใบที่สองนะคะ Nine of Pentacles ใบที่สาม Six of Swords ใบที่สี่ Nine of Cups ใบที่ห้า Nine of Swords ใบที่หกค่ะ The Emperor ใบที่เจ็ด Eight Ace of Swords ดาบมาเยอะมาก ใบที่แปด Queen of Cups ใบที่เก้า Seven of Cups แล้วก็ใบที่สิบนะคะ The High Priestess ใต้สำรับเป็น Seven of Pentacles นะคะ Success อ่านอะไรนะ ตัวเขียนเฟิร์สอ่านไม่ค่อยเป็นอะ <laughs> โอเค เหมือนจะต้องปิดไฟนี้อีกแล้ว เพื่อให้เห็นหน้าไพ่เนาะ มีพลังงานของชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร ธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก แล้วก็ ราศีเมษค่ะ อืม ประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับใครที่ธาตุหรือราศีไม่ตรงไม่เป็นไร ลองฟังพลังงานดู เหมือนแบบตัวคุณอะเหมือนได้ผ่านอะไร เหมือนแบบผ่านความเจ็บปวดมา เป็นคนที่เคยผิดหวังมา แล้วก็ไม่รู้ว่าปมนั้นน่ะได้เคลียร์หรือยังนะคะ บางคนอาจจะเคลียร์แล้ว บางคนอาจจะเหมือนแบบ เหมือนแบบ เอ้ย ลืมๆมันไปเหอะ แบบ move ออกจากสถานการณ์นั้นๆดีกว่า อะไรฟีลนั้นนะคะ แล้วก็เฟิร์สเห็นพลังงานของคุณน่ะ เออ มัน มันค่อนข้างที่จะงงนิดนึง เพราะว่ามีหกดาบมาคั่น มีเก้าถ้วย เก้า เจ็ดถ้วยมาคั่น แล้วก็เก้าดาบ เหมือนแบบ ไม่รู้ในช่วงนี้คุณแบบมีสภาวะของ ความแบบเครียด หรืออาจจะเป็นความเครียดสะสมก็ได้ หรือว่านอนไม่หลับก็ได้นะคะ ในช่วงนี้ energy ในช่วงนี้ แต่ว่า อืม เฟิร์สคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการเลื่อนระดับจิตก็ได้นะคะ เพราะว่ามี High Priestess ขึ้นมา เป็นเกี่ยวกับแบบเหมือนองค์ความรู้ เปิด เอ่อ องค์ความรู้หลั่งไหลอะไรเงี้ย เหมือนคุณเป็นคนที่มีของเก่าของเดิมอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็คุณเหมือนต้องมาเหมือนแบบมาเพื่อเรียนรู้อะ อืม ลงมาบนโลกนี้แล้วกัน เพื่อเรียนรู้ต้องมาเจอเหตุการณ์ที่มันเจ็บปวด บางทีมันอาจจะเป็น soul plan ด้วยครึ่งหนึ่ง แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็เป็นกรรมที่เราเคยทำมาไม่จากอดีต อืม ไม่ว่าจะเป็นอดีตภพชาตินี้หรือว่า ชาติก่อนๆที่เราแบบ เอ่อ ยังไม่รู้ก็ได้นะคะ ที่เราแบบว่า เอ่อ ยัง ยังไม่ เขาเรียกอะไร ยังไม่เห็น ยัง ยังไม่รู้อะไรเงี้ย อืม นะคะ บางทีมันอาจจะเป็น คือที่หัวข้อตามหัวข้อเลยนะคะ ก็คือไม่มีเรื่องไหนเลยที่บังเอิญ สิ่งไหนที่เกิดขึ้นกับคุณ ความ เอ่อ ปัญหาต่างๆ สถานการณ์ต่างๆ ความเจ็บปวด การโดนหักหลัง การอะไรก็ตามที่มันทำให้ใจคุณแตกสลายอ่ะ อืม หรือใจคุณเจ็บ หรือคุณมันกระทบกับความรู้สึกของคุณ นั่นแหละ มันไม่มีเรื่องบังเอิญค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุและผลของมันเสมอนะคะ แล้วก็ตัวตนคุณเนาะ เฟิร์สเห็นหลายๆตัวตนเลยที่เข้ามา คุณเป็นคนที่มีเซนส์นะคะ หลักๆเป็นคนที่เข้าใจความรู้สึกคนอื่นได้เป็นอย่างดี คือแบบบางทีแค่มองหน้าคุณก็รู้แล้วว่าเขาคนนี้รู้สึกยังไงอะไรเงี้ย หรือว่าแค่ เอ่อ ผ่านข้อความในการพิมพ์ในการสื่อสารกันอะไรเงี้ย คุณก็สัมผัสได้แล้วว่า เอ้ย เขาเป็นอย่างนี้ เหมือนแบบสัมผัสพลังงานผู้อื่นได้ง่ายอะค่ะ เอ่อ มี เป็นคนมีเซนส์ เป็นคนมีพรสวรรค์ด้านเรื่อง เรื่องนี้อยู่แล้ว บางคนอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ แล้วก็อีกพลังงานหนึ่งเฟิร์สเห็น power เออ อ่า อำนาจ พลังอำนาจของคุณ power ของคุณ บารมีเก่าของคุณ คุณเป็น The Emperor คุณเป็นจักรพรรดิอะค่ะ เอ่อ บางทีก็ค่อนข้างที่จะไปในแนวแบบ มีความคิดเป็นของตัวเอง มีประสบการณ์เยอะ เจออะไรมามากมาย เจ็บมาเยอะ ปวดมาเยอะก็ได้นะคะ เป็นผู้นำ เป็นคนที่แบบตำแหน่งสูงๆ เป็นข้าราชการ เป็นทหาร เป็นตำรวจ เป็นอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ The Emperor คือแบบเป็นไพ่บุคคลที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะคะ ใน ใน ในฝั่งผู้ชาย ในฝั่ง masculine อืม หรือถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิง คุณก็เป็น เป็นพลังงานเนี้ย อืม นะคะ แล้วก็ Queen of Cups จะเป็นสาย Healer อืม มันจะเหมือนแบบคนละขั้วเลยนะ เฟิร์สรู้สึกว่าจะคนละขั้วเลย อ่อนไหวง่าย เซนซิทีฟง่าย มากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร แล้วก็สามารถรับพลังงานจากคนอื่นได้ง่ายอะ สมมติแบบมีคนแบบ ทะเลาะกันหรืออะไรเงี้ย คุณก็แบบในเหมือนมันมันพลังงานมันกระทบกับคุณอะ เออ เพราะทุกอย่างมันบนโลกเนี้ยมันเป็นมันคือพลังงานเนาะ แล้วเวลาแบบสมมติอะมีคนแบบด่ากันข้างๆอะไรเงี้ย คุณก็เหมือนไปรับพลังงานตรงนั้นมาด้วย มันเป็นคลื่นความถี่ที่ต่ำ สมมติคนตีกันอยู่อะไรเงี้ย เออ เหมือนใจคุณมันก็กระทบไปด้วยอะ ซึ่งมันแบบ มันเหมือนคุณรับรับมากกว่าคนอื่น อืม เอาง่ายๆ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นพลังงานนี้นะคะ ก็คืออ่อนไหวง่าย อืม แล้วก็เหมือนเก็บชอบเก็บอะไรเอามาใส่ใจแบบนิดๆหน่อยๆก็เก็บเอามาใส่ใจ เอามาเก็บมาคิด เอาเก็บมานู่นมานี่ ก็อาจจะทำให้ปวดหัวก็ได้ เออ ไพ่มันก็แบบค่อนข้างที่จะไปในทิศทางเดียวกันเนาะ ตอนแรกเฟิร์สยังมองไม่ออกนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เหมือนเป็นช่วงที่เหมือนคุณได้ เหมือนได้หลายๆคนอาจจะเริ่มโปรเจกต์ไปแล้วก็ได้นะคะ อืม อาจจะแบบเหมือนเพิ่งข้ามขั้นพวกนี้มาแบบเหมือนเคลียร์สภาวะมา ฉันออกมาจากปัญหาแล้ว ฉัน move ออกจากสถานการณ์นั้นๆแล้ว อ่ะ Six of Swords นะคะ เหมือนคุณคิดว่าอะไรก็ตามที่มันไม่ตอบโจทย์กับชีวิต ฉันไม่เสียเวลาแล้ว ต่อจากนี้ไป อืม ถึงเขาเรียกอะไร ถึงเวลาที่ฉันจะเดินหน้าต่อ แต่ฉันไปอย่างช้าๆนะ ฉันไม่เร่งรีบอะไรเงี้ย ไปเรื่อยๆ ช้าแต่ชัวร์ ช้าแต่มั่นคงอืม หลายๆคนก็อยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยวหรือเฝ้ามองดูผลลัพธ์ที่ตัวเองได้สร้างขึ้นมา อืม อย่างเช่นแบบได้ลงทุนอะไรไป หรือหว่านเมล็ดพันธุ์ใดไป มันกำลังผลผลิตมันกำลังงอกเงยขึ้นมานะคะ แล้วคุณก็เห็นหรือบางคนก็อาจจะเห็นช่องทาง เห็นช่องทางที่จะแบบทำนู่นทำนี่ เริ่มมีโปรเจกต์ เริ่มคิดนู่นนี่นั่นออก เริ่มมีไอเดียนะคะ บางคนก็อาจจะยังไม่ได้ทำ อืม มันคือมันกระจัดกระจายมากเลยพลังงาน เนี่ยเจ็ดถ้วยเนี่ยคือมันเหมือนแบบมันมีหลายๆสิ่งอะที่คุณแบบทำได้ทำเป็น คุณเป็นคนมีของในตัว คุณมีศักยภาพ คุณสามารถทำได้ทุกอย่างเลย แล้วก็ถ้าเกิดคุณเคลียร์พลังงานตรงตรงนี้แล้ว เอ้ย เฟิร์สรู้สึกแล้วนะ เก้าถ้วยเนี่ยมันหมายถึงความสุข ความสงบสุข การพอใจในสิ่งที่ตนเองมี แล้วก็ความสมหวัง ความปรารถนา เฟิร์สคิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นพลังงานเนาะ เหมือนเป็นพลังงานที่แบบ โอเคคุณเหมือนเข้าใจอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แล้วคุณมีความอุดมสมบูรณ์อ่ะ อืม โดยที่แบบ ฉันก็มีเป้าหมาย แต่ว่าฉันไม่ได้แบบว่าดิ้นรนเหมือนแต่ก่อนแล้ว ไม่ได้แบบกดดันตัวเองเหมือนแต่ก่อนแล้วอะ ณ ตอนนี้คือคุณมีความสุขได้ในปัจจุบัน แล้วก็ไปได้เรื่อยๆ พอใจในสิ่งที่มีปัจจุบัน แต่ก็ไม่ได้ละ ไม่ได้ทิ้งเป้าหมายของตนเอง ก็ยังไปเรื่อยๆด้วยความสุขไปแบบช้าๆ เป็นในช่วงของการขับเคลื่อนสิ่งต่างๆ อ่า แล้วก็มีบางเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจ หรือบางคนก็อาจจะตัดสินใจไปแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่ามีหนึ่งดาบขึ้นมามันเป็นการพูด การพูดหรือการตัดสินใจ เฟิร์สคิดว่าน่าจะไปในแนวทางการตัดสินใจมากกว่า เหมือนมีเรื่องเข้ามาที่ทำให้คุณจะต้องตัดสินใจ แต่คุณจะตัดสินใจได้แน่นอน ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ใดๆเข้ามาก็ตามนะคะ คือมันไม่เหนือบากว่าแรง เฟิร์สคิดว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องสามดาบเนี่ย มันเป็นการ มันเป็น มันคือปมเก่า มันคือปมในอดีต ปมมันมีหลายอย่างนะ มันมีทั้งปมในอดีตชาติที่เรายังระลึกไม่ได้ก็ได้นะคะ อันนี้เราก็ต้องแบบเหมือนถ้าเกิดว่าเราเริ่มเข้าเส้นทางเรื่อยๆเราเราจะรู้ไปเองอะเออถ้าสมมติเรายังระลึกชาติไม่ได้หรืออะไรก็ตามไม่เป็นไรค่ะแค่เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอะมันสมเหตุสมผลของมันแหละมันมีเหตุผลของมันแหละอืมนะคะเราแค่ไม่สานต่อไม่ทำให้มันยุ่งยากไม่ทำให้แบบมันหนักขึ้นไปอีกอย่างเช่นอะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆก็คือ สมมุติ มีคนมาด่าเราหรือมีคนมาโกงเงินเรายืมเงินเราไปไม่คืนอะไรเงี้ยอืมแล้วแล้วเราทำแบบเราทำทุกวิถีทางแล้วนะแต่ว่าทำอะไรไม่ได้แล้วอะเออเราก็ เลือกที่จะโอเคฉันยอมจำนนอะไรจะเกิดช่างมันละมันคงไม่มีอะไรบังเอิญหรอกที่ที่โกงเราไปที่ด่าเราเนี่ยมันต้องมีอะไรสักอย่างเราเคยไปด่าเขาแน่นอนอะไรเงี้ย ให้ความคิดเนี้ยให้มันเป็นความเข้าใจจากข้างในจริงข้างในใจจริงๆแล้วมันจะดีมากค่ะ คือ เฟิร์สคิดว่าหลายๆคนน่าจะเข้าใจที่เฟิร์สสื่อเพราะว่า มันก็ดู make sense มันก็ดูสมเหตุสมผลเนาะเพราะว่าอยู่ดีๆเราจะมาเจอเรื่องแบบโชคร้ายเราจะมาเจอเรื่องราวเจ็บปวดคนนี้จะมาอยู่ดีๆจะมา อ่าสมมติเรื่องเป็นเรื่องของความรักคนนี้อยู่ดีๆจะมาตบตีเราได้ไงอะไรเงี้ยเออถ้ามันไม่มีเหตุของมันมาก่อนถ้ามันไม่มีเหตุไม่มีมูลไม่มีต้นสายปลายทาง มันต้องมีอยู่แล้วค่ะ โลกเรามันมันดำเนินมาอย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็แล้วมันก็ไม่มีอะไรจีรังด้วยทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเราต้องเหมือนแบบปรับตัวให้มันเข้ากับสถานการณ์ต่างๆให้ได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือจิตของเราเนี่ยแหละเมื่อไหร่ที่จิตเราไม่แข็งจิตเราไม่แกร่งพอเราจะไหลตามสถานการณ์ต่างๆนั้นได้ง่ายมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรือความคิดนะคะให้เฝ้ามองดูตนให้ดีให้ดีแบบจริงๆเลยแบบโฟกัสเลยอะแบบทุกๆวินาทีได้ยิ่งดีถ้าสมมติว่านั่งสมาธิได้ยิ่งดีค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยอ่ะฉันแบบ ฉันพยายามแล้วอะไรเงี้ยเอออย่างน้อยอ่ะนั่งได้วันละห้านาทีทำไปเรื่อยๆอย่างมีวินัยอย่างอะไรอย่างงี้ก็ได้หรือถ้าไม่ได้จริงๆก็หมั่นดูความคิดหมั่นดูอารมณ์เฝ้าดูอารมณ์ตัวเองเฝ้าดูความรู้สึกตัวเองอย่าเพิกเฉยเวลาที่เรามีความรู้สึกอะไรอ่ะให้เรารู้ละให้เรารู้ทันตัวเองอะค่ะ ให้เรารู้ทันตัวเองแล้วจิตเรามันจะพัฒนาไปด้วยจิตเรามันจะพัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดเลยแล้วตัวคุณเฟิร์สคิดว่ามันง่ายมากๆเพราะคุณมีของเดิมอยู่แล้วคุณมีพลังจิตคุณมีอะไรที่มันแบบ เขาเรียกอะไรอะคุณมี เหมือนแบบถ้าถ้าสมมตินะถ้าคุณกำแบบว่าเจอเหตุการณ์อะไรแล้วไหลง่ายๆอยู่แสดงว่าเหมือนแบบกำลังสติหรือกำลังจิตเนี่ยณปัจจุบันน่ะยังไม่แข็งแกร่งพอแต่จริงๆคุณมีพลังภายในของคุณอยู่คุณมีของเดิมอยู่อาจจะต้องแบบเออมาปฏิบัติจริงจังอาจจะไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นถ้าสมมติแบบเราแบบเพิ่งมาเริ่มละกันในระหว่างคนที่แบบเริ่มต้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะใช้ชีวิตให้มันราบรื่นฉันไม่อยากจะทุกข์อีกต่อไปแล้วฉันอยากจะเคลียร์ปมเก่าฉันไม่อยากมาเครียดฉันอยากจะแบบหลุดพ้นจากความเครียดจากอะไรพวกนี้ก็ตามอะค่ะก็ เริ่มหันมาฝึกจิตค่ะ เชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของตัวเอง แล้วมันสำคัญ คือไม่ใช่สิ เฟิร์สจะบอกว่ามันสำคัญต่อการใช้ชีวิตมากๆ ไม่ว่าเราจะเจอเหตุการณ์ไหน เราจะไม่ไหลตาม แต่แรกๆมันจะเป็นค่ะทุกคน แต่มันจะเริ่มเห็นตัวเองเรื่อยๆ มันจะเริ่มเห็น เอ้ย เราเริ่มคิดลบแล้ว เอ้ย เราเริ่มกังวลอนาคตแล้ว เฮ้ย เรา เรากำลังแบบโกรธอยู่ เรากำลังแบบเสียใจอยู่ เราจิตเรากำลังวุ่นวายอยู่เนี่ย จิตเรากำลังเหงาอยู่เนี่ย มันจะค่อยๆเห็นไปเรื่อยๆนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เราไม่เห็นน่ะ มันเหมือนแบบ เฟิร์สจะบอกว่าอะไร เฟิร์สก็อธิบายไม่ถูก เฟิร์สรู้สึกว่าตอนที่ช่วงที่เราแบบไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวว่าเรารู้สึกอะไรอะไรเงี้ย คือเป็นช่วงที่เราแบบไม่รู้ ไม่รู้สติอ่ะ อืม เพราะฉะนั้นเราต้องฝึก ฝึกจิต ฝึกสติของเราค่ะ แล้วก็หมั่นเชื่อมต่อกับภายใน อืม แล้วทุกอย่างไม่ว่าคุณจะตัดสินใจทางไหนอ่ะ เดี๋ยวภายในคุณจะนำเองนะคะ ภายในของคุณหรือ higher self หรือองค์คุรุประจำตนของคุณ จะนำคุณไปเองว่าเนี่ย เอ้ย เออ มันมีสองทาง คุณจะรู้สึกได้จากข้างในใจของคุณว่า เอ้ย เนี่ย คุณเลือกทางนี้ สัญชาตญาณมันจะชัดมากขึ้น ด้วยความที่มีของ ของเก่าของเดิมอยู่แล้วด้วยนะคะ โอเค ประมาณนี้ พลังงานยาวมาก มันเหมือนเป็นการเล่าเรื่องมากกว่าเนาะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูซิว่าความบังเอิญ เอ้ย ไม่ใช่สิ ความไม่บังเอิญที่กำลังจะเกิดขึ้น มันจะมีเรื่องอะไรบ้าง เออ อันนี้แบบแรนดอมทายอนาคตไปก่อนเลยล่วงหน้านะคะ ว่ามันจะมีอะไรว้าวๆ ซ่าๆ ให้เราแบบ ได้ชื่นอกชื่นใจไหม หรือว่าให้เราได้แบบเคลียร์สภาวะ หรือเอ่อ แก้ไขปรับปรุง หรือเตือนสติอะไรเราบ้างไหมนะคะ อ่า ใบแรกค่ะ ช่วงเวลาเร่งด่วน ใบที่สองค่ะ เป็นเงินเป็นทอง ทุกคนมันต่อกันมากเลย ช่วงเวลาเร่งด่วน เป็นเงินเป็นทอง ช่วงเวลานาทีทองหรือเปล่า ยับยั้ง โอเค อืม มันน่าจะ อันนี้น่าจะเป็นไพ่แนะนำ ไพ่เหมือนเตือนสติ อ่า เฟิร์สอะ แบบเหมือนจะใช้ไพ่เนี้ยที่สื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สื่อกับองค์คุรุบ่อยๆนะคะทุกคน แล้วเฟิร์สคิดว่าเหมือนองค์คุรุประจำตนหลายๆคนน่าจะโดนจิต โดนใจให้ทุกคนเปิดเข้ามา อืม อาจจะมีบางอย่างให้คุณแบบกลับมา เอ่อ รู้ตัวเองว่าเฮ้ยตอนเนี้ย เออ ตอนนี้ฉันมีอัตตาอยู่นะ ตอนนี้ฉันโกรธ แค่ แค่รู้พอค่ะ ไม่ต้องไปเก็บนะ บางทีอ่ะ เอ่อ ช่วงแรกๆอ่ะ เนี่ยเฟิร์สขอยกตัวอย่างเฟิร์สละกัน เฟิร์สก็แบบเหมือนจะได้แบบแชร์ประสบการณ์กับทุกๆคนไปด้วยนะคะ ช่วงแรกๆที่เฟิร์สเข้าเข้าเส้นทางฝึกจิต เอ่อ เชื่อมต่อจิตวิญญาณหรืออะไรก็ตาม คือเฟิร์สไปกดอารมณ์นั้นไว้ ไปกดความรู้สึกนั้นไว้ สมมติอ่ะมีความโกรธขึ้นมา ไม่เอา ไม่เอา ฉันไม่โกรธ พลังงานลบอะไรเงี้ย เออ ฉันไม่คิดลบอะไรเงี้ย มันเหมือนไปห้าม ไปกด ไปเค้น ไปบีบเขาไว้อะไรเงี้ย ทั้งๆที่ เอ่อ จริงๆแล้วมันจะควรจะเป็นแบบ อ่ะ เวลาโกรธให้รู้ว่าเราโกรธอยู่ เรากำลังหายใจแรง เรากำลังรู้เนื้อรู้ตัว ความรู้สึกตัวร่างกายของเราเป็นยังไง ตอนนี้เราคิดอะไร อ่ะ เราก็ตามความคิดเราไป ไม่ใช่ตามสิ เราก็เห็นความคิดของเรา อืม พอเหมือนฟุ้งมากๆ เริ่มแบบฟุ้งไปไกลแล้ว อ่ะ กลับมาลมหายใจเรา แล้วก็โฟกัสกับสิ่งตรงหน้า เรากำลังทำอะไรอยู่ อะไรเงี้ยค่ะ คือเหมือนแบบค่อยๆเฝ้าดูความคิดกับอารมณ์ของเราไปเรื่อยๆ เห็นไปเรื่อยๆ อ่ะ นี่ความโกรธ อ่ะ นี่ความกังวล กังวลอนาคตอยู่ เฮ้ย เอ้ย นี่คิดลบอยู่นะเนี่ย เออ นี่กำลังฟุ้งไปไกลแล้ว กำลังคลั่ง กำลังบ้าไปไกลแล้ว อะไรเงี้ย ค่อยๆรู้ไปเรื่อยๆ เอ้ย ตอนนี้เราแบบกำลังแบบถือตัวถือตนอยู่นะ เรากำลังยึดถือยึดมั่นในตัวตนอยู่ ยึดว่าอันนี้เป็นของฉัน ฉันยิ่งใหญ่ ฉันนู่นฉันนี่ แค่กลับมารู้ค่ะว่า เฮ้ย บางทีอะค่ะ เราอาจจะมีอีโก้หรือมีอัตตาโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้ เพราะไพ่นี้ขึ้นมา มันเหมือนแบบทุกคนน่ะมีด้านมืดในตัวเองอยู่แล้ว ทุกคนมีทั้งสีขาวและสีดำ มีทั้งด้านแสงและด้านด้านเงา เออ มืดและสว่าง เออ <laughs> งง พูดไปพูดมางง มีทั้งด้านมืดและสว่างในตัว เราแค่ไม่ตัดสินทั้งสองฝ่าย ทั้งสองฝ่ายในตัวเรา เราคือเหมือนแบบให้เป็นกลางมากที่สุด คอยเหมือนเป็นผู้สังเกตการณ์นะคะ แล้วแบบจิตคุณจะพัฒนาไปได้เรื่อยๆ เฟิร์สก็ไม่รู้นะว่ามันมาถูกทางไหม แต่เฟิร์สรู้สึกว่า เอ้ย ทำแบบเนี้ย แล้วเราเริ่มมีสติมากขึ้น จากที่เราเคยแบบไหลตามอารมณ์อะ อารมณ์โกรธเราจะเห็นง่ายที่สุด อารมณ์หงุดหงิดฟึดฟัดอะไรเงี้ย พอเฟิร์สแบบขี้หงุดหงิดมาก ขี้วีน ขี้เหวี่ยง ขี้บ่นอะไรเงี้ย มากๆ แต่พอเหมือนแบบเริ่มฝึกจิตใช่ไหม เริ่มดู เริ่ม อ้า เห็นละ อือหือ อารมณ์โกรธมานี่แบบหายใจ ใจเต้นแรง หายใจฟึดฟัดแบบโอเค เห็นเขา สังเกตไปเรื่อยๆ อยู่ดีๆ มันก็ดับไปเอง มันก็หายไปเอง ก็งง หายไปตอนไหน มันแบบทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ มีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปนะคะ โอเคต่อ ชึบ ดูแล คนดีผีคุ้ม ตระหนี่ถี่เหนียว ว่างเปล่า ชโลมใจ เติมไฟ โอเค เก็ตละ แล้วก็ธาตุน้ำเสียหาย อ่ะ ถ้าสมมุติว่า อย่างที่สามดาบมันขึ้นมาเนาะ ตอนแรกมันเหมือนแบบเราเคยแบบ เคยผิดหวังอะ มันเคยมีเรื่องผิดหวัง หรือมีเรื่องอะไรก็ตามที่ทำให้ใจแตกสลายไปอะ หรือการสูญเสียคนรัก สูญเสียคนครอบครัว หรืออะไรก็ตามที่มันเป็นการสูญเสียทั้งสิ้น ทำให้เราอกหัก ทำให้เราใจแตกสลาย ซึ่งตรงนั้นน่ะ มันสามารถทำให้ขวัญเราตกหล่นได้ หรือจิตของเรามันกระจัดกระจายไป อันเนี้ยแบบ เฟิร์ส เฟิร์สก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แต่คิดว่า หลายๆคนน่าจะพอมองภาพออก พอให้ให้ดูดูง่ายๆก็ได้ค่ะ เราจะรู้สึกว่าเราหมดไฟง่าย ทำอะไรก็ไม่สุดสักที หรือไม่มีแรงจะทำอะไร ไม่มี passion จะทำอะไร เพราะฉะนั้นนะคะ ถึงเวลาที่เราจะเหมือนมาฮีลใจตัวเอง กลับมาหลอมรวมกับตัวเอง กลับมาโฟกัสตัวเอง กลับมาดูใจตัวเองเรื่อยๆ อยู่กับตัวเองเยอะๆ ถ้าแบบฝึกสมาธิได้ก็ฝึกค่ะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็ grounding ไปอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับแสงแดด ไปรับแสงแดดตอนเช้า ไปเดินเล่นธรรมชาติ ถอดรองเท้า เอ่อ เดินเท้าเปล่าบนพื้นดินอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนแบบทำอะไรก็ได้ที่มันรู้สึกว่ามันได้ฮีลใจตัวเอง เออ มันได้พักผ่อน มันได้แบบเยียวยาจิตใจนะคะ แต่ว่าการนั่งสมาธิมันจะไว เฟิร์สรู้สึกว่ามันจะไวขึ้น อืม แล้วก็มันมีไพ่ธาตุน้ำเสียหาย เฟิร์สรู้สึกว่า ไม่รู้ว่า ความรู้สึกของคุณน่ะ หรือว่าอารมณ์ในช่วงเนี้ย มันเหมือนแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ control ไม่อยู่หรือเปล่า control อารมณ์ control ความรู้สึกหรืออะไรเงี้ยไม่อยู่หรือเปล่า หรือว่าเหมือนแบบ มันเคยแบบเหมือนมีอะไรให้มันเจ็บมันเสียใจไปอะ อืม แล้วเหมือนแบบ คุณแบบ คุณไม่ค่อยแบบบอกกับใครอะค่ะ คุณเป็น feel ที่แบบเก็บไว้ เออ หรือเปล่านะคะ ถ้า ถ้าเกิดเก็บไว้ ก็น่า น่าจะเป็นแบบพลังงานที่ชัดเจนมากนะคะ มันเหมือนแบบไปกดไปเก็บอารมณ์นั้นไว้ โอเค ฉันแกร่ง ฉันจะไม่ร้องไห้ ฉันจะ ฉันจะไม่อ่อนแออะไรเงี้ย ซึ่งแบบนั่นแหละ ไอ้ความรู้สึกเนี้ย มันยังเหมือนฝังอยู่อ่ะ มันยังไม่ได้ถูกเคลียร์ค่ะ อืม ก็เอาง่ายๆก็คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ ดูใจเราไปเรื่อยๆ เรารู้สึกอะไร เราคิดอะไร เรามีอารมณ์ไหนอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าแบบมันมีฟีลอยู่ดีๆก็แบบโอ๊ยดิ่งจัง เศร้าจัง ให้ดูอารมณ์นั้นไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ตัดสิน พอเราเริ่มเห็นปุ๊บ มันจะเริ่มเห็นไปเรื่อยๆ เห็นไปเรื่อยๆ อ่ะ มีวิธีจัดการกับอารมณ์นั้นยังไง อ่ะ อาจจะทำงานบ้าน ไปลุกไปทำนู่นทำนี่ เปิดเพลงฟัง รดน้ำต้นไม้ ขุดดิน ขุดหญ้า หรือ หรือว่าจะแบบเล่นกับสัตว์เลี้ยง หรือออกกำลังกาย หรือว่าอ่านหนังสือ หรือว่าเขียนหนังสือ หรือว่า อะไรก็ได้หมดเนาะ แล้วแต่แบบว่าสิ่งที่เราชอบ หรือว่าจริตของเราเองนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน อ่ะ เห็นไหม ใต้สำรับเป็นสัมผัส ก็คือการสัมผัสก็เหมือนแบบ เหมือนเราได้ให้เราได้ไปอยู่กับธรรมชาติบ้าง ไป grounding เหมือนรับรับพลังงานจากธรรมชาติ เพื่อหลอมรวมจิตของเรากลับคืนมา ซึ่งแบบเฟิร์สคิดว่าหลายๆคนเจอเรื่องราวอะไรมามากมาย มีประสบการณ์ในความเจ็บปวด หรือการสูญเสียกันแบบหลายๆ หลายๆอย่าง หลายๆเรื่อง เออ หลายๆสถานการณ์นะคะ ซึ่งแบบถ้าเราเพิกเฉยกับความรู้สึกนั้นๆน่ะ หรือปล่อยทิ้งเขาไปเหมือนเราแบบ เราเหมือนแบบโอเค หรือไม่ก็หาอย่างอื่นมาทดแทนอย่างเช่นแบบอ่ะเหล้าเบียร์อะไรเงี้ย มันก็เท่ากับแบบเราไม่ได้ฝึกอะไรเลยกับจิตเราอะค่ะ สุดท้ายแล้วอะพอเรากลับมาอยู่กับตัวเอง มันจะยิ่งหนักเข้าไปอีกอะอืม เฟิร์สไม่ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ว่าเฟิร์สคิดว่าหลายๆคนน่าจะเข้าใจ วิธีที่ดีที่สุดก็คือเนี่ยแหละการกลับมาอยู่กับตัวเอง ทบทวนเรื่องราวต่างๆ เฝ้าดูตัวเองไปเรื่อยๆ ใช้เวลาสักนิดนึง ชโลมใจ ฮีลใจกับตัวเอง สุดท้ายเดี๋ยวเราจะกลับมายืนขึ้นแบบด้วยความสุข ด้วยความมั่นใจ ด้วยความเชื่อมั่นได้อีกครั้ง แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้เคลียร์พลังงานตรงนั้นนะคะ มันก็จะทำให้แบบไม่มี energy อ่ะ เออ มัน มันต้องคอยแบบให้คนนู้นมาแบบเสริม energy เรา ต้องคอยฟังคลิปนี้ให้มันแบบฟื้นฟูใจ หรือว่าต้องมีแบบ อ่ะ สมมุตินะ เอ่อ ความเหงาเรื่องความรักละกัน ต้องมีคนแบบมีความรักเข้ามาถึงจะแบบ เอ้ย เออ กระตือรือร้น กระชุ่มกระชวยอะไรเงี้ย มันเป็นสิ่งอื่น แต่ว่าจะบอกว่าทุกคนนะคะ สามารถสร้างได้ด้วยตนเอง อืม เพียงแค่เราแบบบางทีเรามองข้ามตัวเองไป แค่นั้นเอง คือทุกคนมีของ เฟิร์สอยากจะบอก แล้วก็เฟิร์สก็ขอเป็นกำลังใจหนึ่งนะคะ ให้กับทุกๆคน เฟิร์ส เฟิร์สเชื่อมั่นมากๆว่าไม่ว่าทุกคนจะเจออะไร ทุกคนผ่านไปได้แน่นอน ทุกคนมีของ มีศักยภาพ มีพรสวรรค์นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย